รไดร์ บาร์ ถือฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงซีรีส์เรื่องแรก 7 Days before Valentine 7 วันก่อนวาเลนไทน์ เตรียมลงจอออนแอร์ปลายปีนี้ บริษัท รไดร์ บาร์ จำกัด ทำพิธีบวงสรวงซีรีส์ต้อนรับปี 2023 กับ 7 Days before Valentine 7 วันก่อนวาเลนไทน์ ละครโรแมนติกดราม่าแปลกใหม่ดัดแปลงจากนวนิยายยอดฮิตของรังสิมันต์หรือหมอตุ๊ดที่ได้รับการแปลมาแล้วหลายภาษา ซึ่งนำโดยจตุพล สิริเดชผู้ร่วมก่อตั้ง Company Founder และพิมพันธาราชีพ กรรมการผู้จัดการบริษัทรไดร์ บาร์ จำกัด เป็นประธานในพิธีบวงสรวง ร่วมด้วยครูตู่พันศักดิ์สุขีผู้กำกับและเขียนบท และต้นปฐมกฤษสุสะ กรรมการผู้จัดการบริษัทซินเซียบางกอกจำกัด โปรดิวเซอร์ผู้สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพ พร้อมด้วยทัพนักแสดงนำโดยเจตสมเจต อะตอมณฐาภพ แต๊งเอกดนัย ณ ลานพระพิฆเนศสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ เรื่องราวของ 7 Days before Valentine 7 วันก่อนวาเลนไทน์จะเป็นอย่างไรนั้นรอติดตามได้ปลายปีนี้ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีในการเปิดตัวของซีรีส์นะครับ Seven Day Before Valentine ครับในนามของบริษัทรไดร์ บาร์นะครับผมก็ถือเป็นบริษัทน้องใหม่ แต่ว่าก็ได้ทั้ง ครูต้นแล้วก็ครูตู่นะครับมาร่วมงานตัวซีรีส์เรื่องนี้ครับก็จะเป็นซีรีส์เรื่องของตัวเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่ผิดหวังเรื่องความรัก ผิดหวังเรื่องการงาน แล้วก็จะมีเรื่องของยมทูตเข้ามาเกี่ยวข้อง จะเป็นซีรีส์แนวดราม่าโรแมนติก แล้วก็แปลกใหม่ ที่คิดว่าน่าจะทำให้ทุกคนได้ชื่นชอบ คิดว่าน่าจะออกอากาศได้ประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกาของปีนี้นะครับผมภายใต้ของช่องวันนะครับที่เราได้คุยแล้วก็ได้รับชมในปีนี้แน่ๆครับผมครับ
ค่ะในเรื่องของแนวทางการดำเนินเรื่องเราจะมีความเข้มข้นยังไงบ้าง
ตอนนี้เดี๋ยวให้ทางครูตู่เป็นคนแนะนำเรื่องของตัวแนวทางดีกว่าครับ
ครับก็แน่นอนนะครับ การดำเนินเรื่องนี้ก็จะเข้มข้นมากในเรื่องของการแสดงแล้วเราก็เน้นมากครับว่าคุณภาพของการแสดงต้องดีนะครับตอนนี้นักแสดงก็ทำการเวิร์กช็อปกันอย่างเข้มข้นนะครับส่วนในการดำเนินเรื่องเนี่ยก็จะต้องถึงพร้อม ทั้งองค์ประกอบศิลป์ในทุกๆด้านนะครับเราได้สุดยอดฝีมือของประเทศมานะครับไม่ว่าจะเป็น ช่างภาพนะครับแล้วก็ผู้ที่ดูในเรื่ององค์ประกอบศิลป์ฝ่ายเสื้อผ้านะครับแต่ละคนนี่ก็คือมีผลงานผ่านมาในระดับที่เชื่อถือได้ทั้งนั้นนะครับส่วนเนื้อเรื่องนะครับก็นอกจากความสนุกสนานบันเทิงที่แฟนๆนะฮะรวมทั้งแฟนคลับของนักแสดงรุ่นใหม่เหล่านี้เนี่ยทั้ง10คนนะครับจะได้ติดตามชมแล้วเนี่ยเรายังเสนอแนวคิดนะครับทั้งในเรื่องของโอกาสนะครับว่า ตัวละครเอกเนี่ยมีโอกาส 7 วันก่อนวาเลนไทน์นะครับในการที่จะลบใครให้หายไปเพื่อให้คนรักกลับคืนมา เราก็อยากจะตั้งคำถามนะครับว่าจริงๆแล้วคนเราเนี่ยโอกาสเดียวเนี่ยเราก็ควรจะทำให้ดีที่สุดหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออำนาจนะฮะเราพูดเรื่องของอำนาจว่าอำนาจที่เราจะลบใครสักคนให้หายไปหรือหลายคนก็ตามเนี่ยเราอาจจะมีอำนาจนั้นแต่เรามีอำนาจที่จะทำให้ใครกลับมารักเราได้จริงหรือเปล่านะครับครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเรื่องของการเวิร์กช็อปได้มีเข้าร่วมการเวิร์กช็อปอะไรบ้าง
ครับ
เวิร์กช็อปเนี่ยสำคัญนะครับทีนี้คำว่าเวิร์กช็อปเนี่ยสำหรับเราคือไม่ใช่ให้นักแสดงมาซ้อมบทหรือว่าอ่านบทนะครับแต่ว่าเราจะต้องปูพื้นฐานของการแสดงที่ถูกต้อง ซึ่ง approach ทางด้านการแสดงเนี่ยเราก็ใช้หลายแนวทางที่เป็นสากลนะครับตามที่ทฤษฎีของการละครนะครับรวมทั้งวิธีที่ใช้ ในวงการภาพยนตร์ต่างประเทศด้วยนะครับ ทั้งนี้ที่สำคัญเนี่ยจุดมุ่งหมายของพวกเราคือไม่ได้ต้องการให้นักแสดงแสดงได้ดีเฉพาะในเรื่องของเราเท่านั้น แต่เรา มีจุดมุ่งหมายที่อยากจะสร้างศิลปินรุ่นใหม่ที่จะเป็นนักแสดงที่ดี สามารถนำเอาความรู้ที่เขาได้จากตรงนี้ไปต่อยอด แล้วก็เป็นทรัพย์สมบัติที่จะติดตัวเขา แล้วก็เป็นวัตถุดิบที่ดีของวงการบันเทิงต่อไปครับ
อ่ะหลังจากนี้จะมีการเปิดกล้องอะไรยังไงบ้าง
ครับก็เดี๋ยวเราจะเปิดกล้องกันวันที่คิวแรกนี่คือ 31 มีนานี้แล้วนะครับก็จะเริ่มเปิดกล้องแล้วแล้วก็จะดำเนินการถ่ายกันไปประมาณอีก 3 เดือนหลังจากนี้ครับแล้วก็จะได้ชมปลายปีแน่นอนครับ ครับ
อ่ะงั้นฝากแล้วกันค่ะฝาก
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอฝากนิดนะครับ คือนอกจากเรื่องของเนื้อเรื่องนะครับ ที่จะเป็นเรื่องของโรแมนติกดราม่าแล้วก็แปลกใหม่แล้วนะครับ ในมุมมองของภาพทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้เคยเห็นผลงานทางคุณต้นตามกับครูตู่มาแล้วนะครับหนึ่งซีรีส์เรื่องนี้จะต้องภาพสวยนะครับ แล้วก็จะได้เรื่องราวผ่านเรื่องของการท่องเที่ยว หรืออะไรต่างๆที่อยู่ในกรุงเทพทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่อาหารสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ จะเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่จะได้เห็นเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็มุมมองของการทำงานของวัฒนธรรมจริง ๆ นะครับผมครับผมฝากทุกคนติดตามของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ออกช่องวันนะครับผมคิดว่าถ้าไม่ผิดแผนนะครับ วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะครับ
มาแล้วช่องวัน <laughs> ช่อง
วันนี้เรามีช่องวัน
ช่องวันมาด้วยนะครับ
วันมาแล้ว
<laughs>
ไม่ผิด
ผม
ใช่ครับก็
แผน
ครับ
ค่ะก็
คงใช่
รับชมปลายปีนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นการรวมตัวของทีมงานคุณภาพ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับรบันไดร์ บาร์แล้วก็ซินเซียแบงคอกนะคะ ที่ผลิตผลงานชิ้นนี้ ซีรีส์ไทยจะไปไกลได้แค่ไหนต้องฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจแล้วก็จะอยู่ที่การสนับสนุนของทุกคนก็ฝากผลงานนะคะ Seven Day Before Valentine Valentine ของทุกคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทางช่องวันนะคะ 31 ปลายปีนี้แน่นอนค่ะ
ครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ